สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรมซาทาโร่ ฟูกิอาเกะ จากนักฆ่าข่มขืน100 ศพสู่นักเขียนชีวประวัติ ผิดหวังได้แต่อย่าสิ้นหวัง ผิดพลาดได้แต่อย่าลืมแก้ไข พ่ายแพ้ได้แต่ก็ต้องสู้ต่อไป จะสูญเสียอะไรก็ได้ แต่อย่าสูญเสียกำลังใจจากตัวเองนะคะซาทาโร่ ฟูกิอาเกะ เกิดในครอบครัวนักทอผ้าที่ยากจน ในยุคสมัยจักรพรรดิเมจิที่รุ่งเรือง ชีวิตวัยเด็กของเขานั้นแสนลำเค็ญทำให้เด็กหนุ่มถูกส่งไปเป็นคนรับใช้ในครอบครัวเศรษฐี แต่สุดท้ายก็ถูกไล่ออกเพราะขโมยของซาทาโร่ติดคุก2 ครั้ง ซึ่งได้หล่อหลอมวิชาความรู้ในการเป็นมิจฉาชีพ เขาทำงานผิดกฎหมายเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ทั้งยังข่มขืนผู้หญิงเป็นจำนวนมาก รวมถึงคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย 11 ปี จนต้องโทษจำคุกนานถึง 15 ปีหลังออกจากคุก ซาทาโร่กลายเป็นฆาตกรข่มขืนต่อเนื่องแบบเต็มตัว ตำรวจพยายามจับกุมตัวเขา แต่เพราะเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ทำให้การสืบสวนต้องหยุดชะงักลง กระทั่งเหตุการณ์สงบ ตำรวจรื้อคดีใหม่ และนำไปสู่การจับกุมซาทาโร่ได้ในที่สุด ถือเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายแรกของประเทศญี่ปุ่น เท่าที่เคยมีการบันทึกในประวัติ ว่ากันว่าเขาข่มขืนผู้หญิงไปแล้วกว่า 100 รายเหยื่ออายุน้อยที่สุดเพียง 4 ขวบเท่านั้น หลังถูกศาลตัดสินประหารชีวิต ซาทาโร่ได้ลงมือเขียนหนังสือชีวประวัติของตัวเอง เพื่อแนะนำผู้ปกครองว่าเลี้ยงดูลูกอย่างไรไม่ให้เป็นฆาตกรแบบเขา นับเป็นคำแนะนำที่ดีมาก แต่น่าเสียดายที่สมัยนั้นไม่มีใครกล้าขายหนังสือเล่มนี้ ต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะได้รับการตีพิมพ์สู่สาธารณชนคำแนะนำ 5 ข้อจากฆาตกรต่อเนื่อง 1. อย่าปล่อยให้เด็กรู้สึกกังวลหรือว้าวุ่น 2. พยายามให้การศึกษาแก่เด็กอย่างดีที่สุด 3. พยายามเล่นกับเด็กๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และให้ความสนใจแก่พวกเขาอย่างเต็มที่ 4. ถ้าผู้ปกครองสนใจลูกหลาน บ้านจะเป็นสถานที่ที่น่าอภิรมย์อย่างยิ่ง และ 5 ข้อสุดท้าย หลีกเลี่ยงการทำลามกอนาจารต่อหน้าลูกๆของพวกคุณ จากชายคนหนึ่งที่ได้เขียนลงไปในหนังสือชีวประวัติของตัวเอง โดยมุ่งหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่สังคม เพื่อช่วยให้เด็กๆไม่เติบโตมาเป็นฆาตกรแบบเขา เขาหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะได้รับการเผยแพร่ออกไปสู่สังคมญี่ปุ่นในวงกว้าง แต่กลับไม่มีสำนักพิมพ์ใดในยุคนั้นยอมตีพิมพ์เลย ต้องใช้เวลาอีกนานหลายปี หลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วถึงจะสมหวัง สาเหตุหลักก็เพราะว่ามันเป็นคำแนะนำจากฆาตกรต่อเนื่องสุดวิปลาสที่ก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงร่วม100 คน และสังหารหญิงสาวไปอีกจำนวนหนึ่ง โดยเด็กหญิงที่ถูกข่มขืนอายุน้อยสุดเพียง 4 ขวบเท่านั้น เขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งในญี่ปุ่นเมื่อเกือบ100 ปีก่อน นี่คือเรื่องราวของซาทาโร่ ฟูกิอาเกะ ชายผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของประเทศญี่ปุ่น ซาทาโร่เกิดที่เมืองเกียวโต ปี 1888 ในยุคสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมจิ ซึ่งนับเป็นยุครุ่งโรจน์ของญี่ปุ่น ประเทศกำลังพัฒนาก้าวหน้าไปตามสังคมตะวันตก อย่างไรก็ดี การพัฒนาทางอุตสาหกรรมทำให้คนยากจนอีกจำนวนมากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะวิ่งไล่ตามความเจริญรุ่งเรืองไม่ทัน ซาทาโร่เป็นลูกชายคนโตของครอบครัวทอผ้า อันแสนยากลำเค็ญ แม่ของซาทาโร่ต้องทนกับสามีที่ติดเหล้าและเจ้าชู้ แต่เธอก็พยายามดูแลลูกๆอย่างดีที่สุดแม้ต้องพบกับความยากลำบากแสนแค้น บ่อยครั้ง เด็กชายซาทาโร่หลับไปขณะที่ท้องยังหิวโซ ในห้องเล็กๆที่ต้องนอนเบียดกันทั้งครอบครัว หลายครั้งซาทาโร่รับรู้ว่าพ่อกับแม่ของเขามีอะไรกัน กลายเป็นจุดหล่อหลอมตัวเขา ความอภิรมย์ที่ได้รับรู้เรื่องนี้ทำให้เขาถึงกับเคยใช้นิ้วล้วงเข้าไปยังตรงนั้นของน้องสาวที่นอนติดกันกับเขาอีกด้วยครั้นอายุได้ 9 ขวบ ซาทาโร่ถูกส่งไปเป็นคนรับใช้ของครอบครัวนักธุรกิจทอผ้าผู้ร่ำรวย เพื่อหาเงินส่งที่บ้าน ที่นั่นเขาได้รับอาหารครบ 3 มื้อ แต่ก็ต้องแลกกับการทำงานถึงวันละ 18 ชั่วโมง และหากอู้งานก็จะถูกตี ต่อมาซาทาโร่ถูกไล่ออกเพราะขโมยเงินของนายจ้าง หลังจากนั้นซาทาโร่ถูกส่งไปเป็นคนรับใช้บ้านต่างๆอายุได้เพียง 13 ปี ซาทาโร่ติดคุกครั้งแรก หลังไปขโมยเงินของนายจ้างคนหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ชีวิตในเรือนจำกลับกลายเป็นดี เพื่อนร่วมห้องขังสอนเลขและภาษาญี่ปุ่นให้กับเขา ผู้คุมดูแลดีมาก ที่นี่เขากินอาหารครบ 3 มื้อ หลังได้รับการปล่อยตัวออกมา ซาทาโร่เดินทางไปหางานทำที่เมืองโอซาก้า ก่อนทราบข่าวร้ายว่า ครอบครัวของเขาถูกไล่ออกจากที่ดิน ต้องกลายเป็นคนครอบครัวร่อนเร่พเนจรกลางถนน ถึงตรงนี้ซาทาโร่พบว่าโลกภายนอกไม่เหมาะสมกับเขาเหมือนโลกในตาราง ที่นั่นเพื่อนนักโทษและผู้คุมดูแลเขาอย่างอบอุ่น ส่งผลให้ชายหนุ่มตัดสินใจทำผิดอีกครั้ง เพื่อหวังจะกลับไปติดคุก ด้วยการเข้าไปสั่งอาหารแล้วชักดาบ และตำรวจก็ได้จับเขาส่งเข้าเรือนจำอย่างสมใจ การติดคุกครั้งที่2นี้ซาทาโร่ก็ไม่ผิดหวัง เพราะได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ วิชาโจรอย่างมากมาย ที่จะสามารถนำไปต่อยอดในทางมิจฉาชีพได้ในอนาคต ระหว่างใช้ชีวิตในเรือนจำครั้งนี้ซาทาโร่ได้รับการดูแลจากกลุ่มยากุซ่าซึ่งเป็นขาใหญ่ พวกเขาเห็นแววของเด็กใหม่คนนี้ว่าน่าจะเอาดีทางโจรได้ จึงถ่ายทอดวิชาความรู้การล้วงกระเป๋า ต้มตุ๋นและอื่นๆ อีกสารพัดที่จะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพย่องเบาได้ หลังออกจากคุกซาทาโร่จึงได้ใช้ความรู้นี้ทำงานอย่างสนุกมือ โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยครอบครัวให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซาทาโร่ก่อเหตุย่องเบา ล้วงกระเป๋า และต้มตุ๋นเหยื่อ หวังเก็บเงินไว้ซื้อบ้านให้ครอบครัว ถึงขั้นเอาเงินจากการกระทำผิดกฎหมาย ไปซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินให้พ่อด้วยซ้ำไป นอกจากนี้ เขาก็เพิ่มทักษะอันชั่วช้าให้กับตัวเองด้วยการข่มขืนหญิงสาว ด้วยความเป็นหนุ่มซาทาโร่มีโอกาสหลับนอนกับผู้หญิงสาวเป็นจำนวนมาก หลายครั้งก็ยินยอมพร้อมใจ แต่หลายครั้งมันคือการบังคับข่มขืนใจ ระหว่างที่ซาทาโร่อยู่กินกับหญิงสาวอายุ 50 ปี ตอนนั้นเองเขาลงมือข่มขืนลูกสาวของฝ่ายหญิงวัยเพียง 11 ขวบด้วย ทั้งยังไปข่มขืนลูกสาวเพื่อนบ้านอีก ทำให้เขาถูกขับไล่ออกมาจากบ้านทันที จุดนี้เองซาทาโร่เขียนในหนังสือชีวประวัติตัวเองว่าเขามีสองบุคลิกภาพในร่างเดียวกัน ร่างแรกคือคนทั่วไป อีกร่างเป็นร่างของปีศาจร้าย ในช่วงที่เดินสายก่อเหตุย่องเบา เขาก็ข่มขืนผู้หญิงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอายุได้ 17 ปี เขาล่อลวงเด็กหญิงวัย 11 ขวบ ขึ้นไปบนภูเขา โดยอ้างว่าจะพาไปจับตั๊กแตน ซาทาโร่ข่มขืนเด็กหญิงและรัดคอเธอด้วยผ้า เขาให้การในเวลาต่อมาว่า สาเหตุที่ต้องฆ่าเพราะเด็กรู้จักเขา และจำหน้าเขาได้ เขาจำต้องฆ่าเพื่อปิดปากเหยื่อ แม้จะพยายามหลบหนี แต่ตำรวจก็แกะรอยจนจับกุมตัวเขาได้ และส่งเขาเข้าเรือนจำเป็นครั้งที่ 3 ครั้งนี้เขาติดคุกนานถึง 15 ปี ก่อนจะพ้นโทษออกมาในปี 1922 ซึ่งในช่วงนั้นที่ติดคุกซาทาโร่อ่านหนังสือมากมายหลายเล่ม ศึกษาเรื่องปรัชญา ศาสนา และวิชาความรู้ต่างๆ เขาอยากกลับตัวกลับใจ ทำงานปกติเหมือนคนอื่น แต่เพราะประวัติอาชญากรรมและประวัติการข่มขืนเด็กผู้หญิง ทำให้เขาหางานทำไม่ได้ ถึงจะได้ทำงาน แต่พอนายจ้างรู้เรื่อง รู้ความผิดในอดีตของเขา สุดท้ายก็โดนไล่ออก ว่ากันว่าช่วงนั้นเขาก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัย 4 ขวบ แต่หลักฐานในคดีนี้มีน้อยเกินไป จนไม่สามารถนำมาฟ้องต่อศาลได้ ช่วงที่ตกงานในปี 1923 หรือ 1 ปีหลังออกจากคุกซาทาโร่ได้กลายสภาพเป็นฆาตกรฆ่าข่มขืนอย่างโชกโชน ระยะเวลา 10 เดือน เขาก่อเหตุฆ่าเหยื่อไปแล้วกว่า 5 ศพ ส่วนใหญ่อายุประมาณ 12-16 ปีเจ้าที่ตำรวจพบว่าเหยื่อทั้งหมดถูกก่อเหตุในลักษณะใกล้เคียงกัน จนโยงได้ว่าการกระทำโดยคนร้ายคนเดียวกัน ถึงขั้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลต้องลงพื้นที่มาสืบสวน เพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์จึงทุ่มเททำงานเพื่อหวังจับคนร้ายให้ได้ อย่างไรก็ตาม ช่วงนั้นเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น อาคารบ้านเรือนถูกทำลายทำให้ตำรวจต้องทิ้งการสืบสวนเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนก่อนซาทาโร่จึงลอยนวลต่อไปและยังคงก่อเหตุข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งก็ฆ่าเหยื่ออีกด้วย โดยพื้นที่ก่อเหตุคือเมืองโตเกียวและเมืองโยโกฮาม่า อันที่จริงทางการเกือบจับซาทาโร่ได้แล้ว หลังจากเขาพยายามจะบุกบ้านไปข่มขืนลูกสาวเจ้าของร้านขายข้าว ซึ่งเขาทำงานให้ พอถูกจับได้ซาทาโร่ถูกรุมประชาทัณฑ์จนบาดเจ็บก่อนส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ซึ่งซาทาโร่ให้น้องชายร่วมยืนยันว่าจะไม่ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นอีก คำสัญญานี้ทำให้ไม่มีใครเอาเรื่อง นับเป็นการปล่อยปีศาจออกมาจากมือกฎหมายอย่างหวุดหวิด ซาทาโร่ยังคงก่อเหตุไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสถานการณ์แผ่นดินไหวทุเลาลง ตำรวจกลับมาสนใจคดีข่มขืนนี้อีกครั้ง มีพยานพบเห็นคนร้ายที่ก่อเหตุหน้าตาใกล้เคียงกันกับซาทาโร่ หลังจากที่ทำให้ภาพวาดของฆาตกรต่อเนื่องถูกกระจายไปทั่วประเทศแล้ว ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเคยจับกุมซาทาโร่ครั้งก่อน พอเห็นภาพนี้จึงเดินทางไปหาน้องชายซาทาโร่ทันที เพื่อคาดคั้นถึงที่อยู่ ก่อนนำกำลังไล่ล่าฆาตกรจอมข่มขืนรายนี้โดยด่วน ในที่สุดเพียงไม่นานซาทาโร่ก็ถูกจับกุม เขาถูกส่งตัวไปยังเมืองโตเกียว ทีแรก ชายหนุ่มวัย 36 ปี บอกว่าได้ก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงไปกว่า 100 คน โดยได้ฆ่าหญิงสาวไปถึง 13 ราย ก่อนสุดท้ายจะกลับคำให้การบอกว่าเขาได้ฆ่าไปเพียงแค่ 6 คนเท่านั้น ตำรวจมีหลักฐานว่าเขาข่มขืนผู้หญิงเพียง 3 คดี และฆาตกรรมหญิงสาวจำนวนหนึ่ง แต่นั่นก็เพียงพอให้ศาลพิพากษาประหารชีวิตเขาได้ ระหว่างรอวันเวลาประหารชีวิต ซาทาโร่ได้เขียนหนังสือบอกเล่าชีวิตตัวเองตามคำแนะนำของทนายความ ทำให้โลกได้รับรู้คำแนะนำ 5 ข้อจากปลายปากกาของฆาตกรจอมข่มขืนคนนี้ในเวลาต่อมา ซาทาโร่ถือเป็นฆาตกรต่อเนื่องและฆาตกรข่มขืนคนแรกของประเทศญี่ปุ่น เท่าที่มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ ตอนที่โดนจับกุม เขาบอกตำรวจว่า ผมไม่เคยรู้สึกพอใจอะไรเลยตลอดชีวิต มันมีแต่ความมืดมน และผมได้ทำสิ่งที่เลวร้าย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากในการลบความจำนี้ออกไปได้หนังสือชีวประวัติของซาทาโร่มีความหนากว่า 3,000 หน้า นอกจากเรื่องราวชีวิตของเจ้าตัวแล้ว ยังมีมุมมองความเห็นต่อสังคม รวมถึงคำแนะนำแก่ผู้ปกครอง เรื่องการเลี้ยงดูบุตรหลาน หนังสือถูกตั้งชื่อว่าถนนสายนี้ ซึ่งได้รับการตีพิมพ์หลังจากซาทาโร่เสียชีวิต แต่ก็ถูกแบนจากการขายทันที ในเวลาต่อมา นักวิชาการที่ศึกษาชีวิตซาทาโร่เผยว่า ชายคนนี้มีโรคที่ซับซ้อนมากความยากจนผลักดันให้เขาต้องทำงานช่วยเหลือครอบครัว เพื่อให้หลุดพ้นจากความยากลำบาก แต่อีกมุมหนึ่ง เขาก็ก่อเหตุฆ่าข่มขืนหญิงสาวจำนวนมาก แม้จะมีสมองที่เฉียบแหลม สนใจวรรณกรรม และให้คำแนะนำการเลี้ยงดูบุตรหลานไว้ในหนังสือ แต่เขากลับล่อลวงหญิงสาวจำนวนมาก ข้ออ้างว่าความยากจนอาจผลักดันให้เขาต้องสู้ และหล่อหลอมให้ซาทาโร่กลายเป็นปีศาจร้ายนั้นฟังไม่ขึ้นเพราะความเจ็บปวดรวดร้าวของตัวเราจะมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ต้องกระทำเลวร้ายแบบนี้กับคนอื่น นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นปีศาจร้าย เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนฉลาด เป็นนักเขียน โดยคำแนะนำสำคัญอีกข้อ ที่เขาบอกกับผู้ปกครองเพื่อมุ่งหวังให้ดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดี เพื่อที่จะได้เติบโตมาไม่เป็นแบบเขา ซึ่งซาทาโร่เน้นย้ำไว้ในหนังสือของตัวเอง ซึ่งอาจสรุปภาพรวมของปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้ว่า ขอแค่ใช้เงิน1 เยนไปซื้ออาหารบำรุงแก่เด็กๆ ย่อมดีกว่าหาเงิน1 เยนไปซื้อยารักษาพยาบาลให้แก่พวกเขา สุดท้ายความตายก็มาเยือน ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต กว่าเขาจะคิดได้ ก็สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวเหยื่อนับร้อยชีวิต หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเอง ลูกหลาน และคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ เพราะที่นี่คือช่อง ชวนขนลุก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ